ครับเรามา รู้จักการทำงานของเครื่อง เตาอบนะครับ Convection Oven นะครับ ตัวนี้จะเป็นเตาอบขนาดกลางนะครับผมก็คือสามารถใช้ได้ ในครัวเรือนร้านขนมปังเล็กๆนะครับผมที่ทำเองในบ้านได้นะครับครับเรามารู้จักการทำงานของเครื่องกัน นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เรากดไปที่ปุ่ม power ครับ พอเรากดไปที่ปุ่ม power เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเห็นแล้วหน้าจอ ตรงที่เป็นโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ เราก็สามารถกดตั้งได้เลยว่า กดไปที่เลข1นะครับ กดไป1ปุ๊บ ครับมันจะขึ้นว่า PR แล้วก็ขีดแล้วก็ H ให้เราพอขึ้นแบบนี้แล้วเราก็กดเซตอีกหนึ่งครั้ง นะครับ กดเซตแล้วปล่อยไว้สักพักนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ ให้เราตั้งอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เรามาตั้งที่อุณหภูมิก่อนนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่175แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งเวลา นะครับ ตั้งเวลาไว้ที่สัก เอา30วินะครับ พอตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปกดที่เซตอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าให้เราเอา นี่นะครับ ถ้าขึ้น food นะครับ ให้เราเอา product ของเราครับที่เตรียมไว้เข้าไปข้างในได้เลย แล้วก็เปิดเลยนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วก็เอา product เข้าไปนะครับ เอา product เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ปิด ให้เหมือนเดิม ครับ พอเราปิดแล้วนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ run อัตโนมัติให้เราเลยนะครับผม ครับ เวลาก็จะ run อัตโนมัติให้เราเลยนะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่175นะครับผม ก็คืออุณหภูมิเมื่อกี้เนี่ยเราตั้งต่ำกว่าอุณหภูมิความร้อนภายในเตานะครับ มันก็เลยขึ้น food เร็วกว่าปกตินะครับ เรามาดูกันนะเวลาถ้าเวลาหมดมันจะแจ้งเตือนยังไง นะครับตัวนี้จะเป็นตั้งได้5โปรแกรมนะครับ ทุกๆโปรแกรมเราก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับผม ครับพอจะมีเสียงเตือนนะครับ พอเวลาหมดนะครับเราก็เปิดนะครับ เปิดออกมา ครับเอา product ของเราออก เอาออกเสร็จแล้วนะครับเราก็การทำงานของระบบ steam นะครับว่า เราต้อง steam เวลาไหน เวลาไหนนะครับ ค่อยจะ steam ได้นะครับ ก็คือ1นะครับ เรามาลอง steam มาเลยว่า เวลาสมมุติอุณหภูมิที่ยังไม่ได้ที่เราตั้งไว้เนี่ย มันยังไม่ถึงเรา steam มันจะเป็นยังไง นะครับผม เรากดลองดูเลย ก็สามารถ steam ได้นะครับ ตัวนี้สามารถ steam ได้ก็คือเราสามารถ steam ได้ตั้งแต่ เตายังไม่ร้อน หรือว่าพอเราเอาขนมเข้าสามารถ steam ได้เลย เพราะว่าขนมบางตัวก็ต้องการ steam ก่อนอบนะครับ ก่อนที่จะขนมโดนความร้อนนะครับ เราก็สามารถ steam ก่อนได้เลยนะครับผม พอถึงตัวนี้จะไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องให้อุณหภูมิถึงตามที่เรากำหนดนะครับ steam ก็คือขนมบางตัวก็แล้วแต่ ทางลูกค้าว่าจะต้อง steam เวลาไหนนะครับ ครับ เราก็สามารถกดได้เลยนะครับ เป็นการกดแช่นะครับ <coughs> ก็ steam จริงๆเนี่ยก็ประมาณ 3 วิถึง 5 วิเนี่ยครับก็คือแรงน้ำนะครับจะขึ้นอยู่กับ เราเปิดวาล์วนะครับ ว่าความแรงดันเป็นยังไงจะขึ้นอยู่กับที่เราเปิดวาล์วพอเรา steam ปุ๊บนะครับลูกค้ามาสังเกตนะครับอุณหภูมิของเราจะ drop ลงไป เพราะว่า น้ำนะครับมันโดนกับ body ภายในเตานะครับ ที่เป็นความร้อนมันก็เลยอุณหภูมิลดลง นะครับ แล้วก็จะขึ้น แล้วก็อุณหภูมิก็จะดีดขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะครับ เมื่อกี้ 115 ก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยไม่เกิน 30 วินะครับ ถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้ว นะครับ ผมจะถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้ว